เกาะกระแสหนังซอมบี้นะฮะอีกหนึ่งเรื่องที่ผมจะแนะนำนะเป็นหนังซอมบี้ทุนต่ำอินดี้มากๆด้วยนะฮะเป็นหนังที่คุณต้องทนดูนะฮะผมใช้คำว่าทนดูเลย สามสิบแปด นาทีแรก คุณจะแบบอีหยังวะ จะปิดให้ได้เลย ไม่รู้ว่าทำไมมันต้องทำอย่างนี้นะฮะเออผมบอกเลยคุณต้องทนดู สามสิบแปด นาทีแรก แล้วหลังจากนั้นคุณจะพบกับความสุดยอดของหนังซอมบี้ฮะเป็นหนังซอมบี้ที่แหกทุกสูตรแหกทุกกฎนะฮะและนี่คือหนังซอมบี้ในตำนานอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมเนี่ยสามสิบเจ็ดนาทีแรกคุณต้องทนดูให้ได้นะเออแล้วผมบอกเลยว่าหลังจากนั้นโอ้โหจะมีแต่ความฟินและสุดยอดซึ้งจนน้ำตาไหลได้เลยผมบอกเลยนะฮะเออเป็นหนังซอมบี้ที่ดีมากอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมนี่ฮะ มันจะเกี่ยวกับกองถ่ายที่จะต้องทำหนังซอมบี้กันแล้วสุดท้ายเจอซอมบี้กันจริงๆอ่าชื่อว่า One Cut of the Dead นะฮะเออ มีอะไรให้ดูเยอะนะฮะบอกเลยอย่าเชื่อสิ่งที่คนเห็น
ゾンビもので
อ่า
生中継で
อ่าเขาบอกว่ามาทำหนังซอมบี้กันแบบไม่ต้องมีคัทนะฮะแบบ
ワンカット。
long take จบอ่า
やっていただけますか。